สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะที่ช่อง Amy Kitiya นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเรากลับมาพร้อมกับ Favorite นะคะ หรือว่าของที่ใช้แล้วชอบประจำเดือนมีนานั่นเองนะ ปกติแต่ละเดือนเนี่ยแอมก็จะหยิบยกมาทั้งหมด 5 ชิ้น 5 item เนาะแต่ว่าเดือนนี้อาจจะแบบมีเกินออกมานิดหน่อยนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ชิ้นแรกเนี่ยจริงๆแอมเคยนำเข้ามาพูดนะคะทั้งในไลฟ์นะคะ แล้วก็ในวิดีโอของถูกและดีที่มีในเซเว่นด้วยนะคะนั่นก็คือนี่เลย senka Perfect Whip นั่นเองนะคะ ตัวนี้แอมใช้มาตั้งแต่ก่อนเขาจะแบบนำเข้ามาขายในไทยอีกนะ แล้วก็เป็นตัวขายดีนะคะ อันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยถึง 9 ปีซ้อนนะเพื่อนๆ อันนี้เนี่ยใช้แล้วชอบนะ เนื่องจากเวลาโฟมนุ่มๆนะคะ มาทำความสะอาดหน้าอย่างเงี้ยเขาทำความสะอาดหน้าได้หมดจดด้วยนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นนะ เพราะว่าเขาจะมี HA นะคะ รวมถึงลดการเสียดสีของผิวนะคะทำให้ผิวเนี่ยลดการเกิดริ้วรอยนั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยเราแบบไม่ต้องหิ้วแล้วนะ เพราะว่าเขาจะมีขายนะคะ ใน drugstore ทั่วไปนะคะ ก็มีในวสันต์ EVEANDBOY นะคะ ลองไปดูกันเนาะ เพราะว่าราคาไม่แพงนะคะ หรือว่าถ้าใครที่แบบอยากไปลองไซส์เล็กเขาก็มีไซส์เล็กนะคะ ในเซเว่นด้วยนะ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ใช้มานานแล้วนะ เขาจะมีสูตรสีขาวสูตรสีชมพูด้วยนะคะ อันนี้แอมจะชอบติดไว้ในห้องน้ำนะ เขาจะเป็นสูตร fresh อะสีเขียวๆแบบนี้นะคะ ก็ใช้ดีทั้งคู่เลยนะ ชอบตรงที่แบบวิปโฟมเขาหนานุ่มเนี่ยแหละชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ของดอกไม้ด้วยนะคะ อันนี้เนาะอ่ะมาต่อที่ตัวที่2นะคะ ตัวที่2เนี่ยก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ที่ขายดีในญี่ปุ่นนะแล้วก็แบรนด์นี้ตอนแอมไปญี่ปุ่นคือเห็นแบบว่าเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าเขาเพิ่งนำเข้ามาขายในไทยนะคะนั่นก็คือ d program นั่นเอง ตัวที่แอมถืออยู่เนี่ยเขาจะเป็น emulsion นะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อเนาะเขาจะเป็นแบบเนื้อบางๆเบาๆเพื่อนๆซึ่งข้อดีของแบรนด์นี้นะคะ จะเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะ เพราะว่าป้องกันผิวจากมลภาวะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นนะคะ หรือว่าละอองเกสรดอกไม้นะคะ หรือว่า PM 2.5 นะ แนะนำว่าถ้าเกิดล้างหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะก็ให้ใช้ตัวนี้ทาไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้แบบพวกครีมหรือว่ากันแดดอะไรทั่วไปได้เลยนะ แอมชอบมากเลยรู้สึกว่าใช้ตัวนี้ถ้าใครที่ผิวอ่อนแอหรือแพ้ง่ายนะคะ แอมแนะนำเพราะว่าเขาจะช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะเพิ่งมีเข้ามาขายนะคะในวสันต์ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่เขาช่วยคุมผิวจากพวกแสงแดดนะคะ หรือว่าฝุ่นควันต่างๆนะ อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่แอมใช้บ่อยมากในไลฟ์ใช้จนแบบคนถามว่าพี่คะฝากหิ้วหน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เป็นตัว essence กันแดดนะคะเขาจะมีแบบว่า SPF 46 PA 3บวกนะคะ มีอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นลิปบาล์มของเขา แต่แอมไม่แน่ใจว่าเขานำเข้ามาขายในไทยหรือยัง ซึ่งทริปก่อนหน้านี้ที่แอมไปญี่ปุ่นวาเลนไทน์หรือว่าอีฟเฟียเขาไปเหมาลิปของแบรนด์นี้มานะคะ เพราะว่าใช้แล้วแบบปากมันไม่แห้งแล้วก็ดีมากเลย แต่ว่าแบรนด์เนี้ยยืนหนึ่งนะคะ ในญี่ปุ่นแบบชอบมากๆเลยนะ ตัวที่ 4 นะคะ อันนี้เนี่ยพูดไปทั้ง Favorite ท้ายปี แล้วก็ Favorite ประจำเดือนนะคะ นั่นก็คือ CA True White Essence นะคะ คิดว่าถ้าใครที่ตามเราอยู่นะคะ คงจะรู้ว่าเราพูดถึงบ่อยมากจริงๆ แล้วก็ซื้อตุนตลอดเลยนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น 3 in 1 นะคะ ก็คือเป็น emulsion นะคะ เป็นโลชั่นแล้วก็เป็น essence ในตัวเดียวนะ ข้อดีของเขาเนี่ยคือจะช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นได้ดีมากนะ เวลาที่ใช้นะคะ แอมก็จะหยดนะคะ ประมาณเหรียญ10นะคะ เนื้อเขาจะบางๆเบาๆเพื่อนๆ แล้วก็ตบนะคะ บริเวณทั่วหน้าลำคอนะ เอาจริงๆว่าเราอ่ะสามารถใช้เจ้าตัวเนี้ยเดี่ยวๆนะคะ แล้วก็ลงสกินแคร์พวกครีมพวกอะไรทับไปนะ เขาจะช่วยผิวเนี่ยกระจ่างใสนะคะ ชุ่มชื้นลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็เขาจะมีสารสกัดนะคะ ของพวก olive oil อะไรอย่างนี้ด้วยนะ ก็คือช่วยบำรุงอย่างเต็มที่เนาะ คิดว่าถ้าใครที่ติดตามอาจจะรู้ว่าเราชอบตัวนี้มากๆจริงๆนะ เขาก็จะมีขายตาม drugstore ทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าใครที่ผิวแห้งนะคะ แนะนำว่าให้ใช้เจ้าตัวนี้หยดลงบนสำลีนะคะสำลีแผ่นแล้วก็สามารถนำมามาร์กผิวได้นะคะ เขาก็ช่วยแบบว่าให้ผิวกระจ่างใสขึ้นนะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาเคลมมานะคะบอกว่าตัวนี้จะช่วยปรับให้ผิวกระจ่างใสขึ้นในข้ามคืนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแอมแนะนำว่าให้ใช้แบบต่อเนื่องมากกว่านะ ส่วนใครที่แบบมีงบแล้วรู้สึกว่าอยากโบกตัวให้ตัวเนียนตัวแบบใสขึ้นนะ อันนี้คือเป็นอีก item หนึ่งที่เราแบบ อินแล้วก็ชอบพูดบ่อยมากว่าถ้าใครมีงบซื้อไปเถอะ เพราะว่าเวลาเอามาทาตัวทาหน้าคือแบบผิวมันเนียนผิวมันละเอียดแล้วมันกระจ่างใสขึ้นจริงๆ เพื่อนชอบมากมากเลยนะคะสำหรับเจ้า CA เนาะเขาก็จะมีแบบว่าโปรลดราคาอะไรอย่างเงี้ยใน Eve and Boy มั้งถ้าจำผิดลองไปดูกันนะคะ มาต่อกันนะคะที่ตัวที่ 4 นะคะ ซึ่งเป็นกันแดดที่ขายดีนะคะ ติดอันดับ 1 ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ นั่นก็คือแบรนด์นี้นั่นเองนะคะ Annessa นะคะสำหรับตัวที่แอมถืออยู่เนี่ยจะเป็นสูตรน้ำนมนะคะ ก็จะเป็น Perfect UV นะคะ Sunscreen Skin Care Milk นะคะ ที่ชอบมากๆเนี่ยเนื่องจากเขาใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวนะคะ แล้วก็ป้องกันแดดเนี่ยสูงสุด SPF 50 บวก PA 4 บวกนะคะ เรียกว่าสูงสุดนะคะ แต่ว่าขนาดที่แอมถือเนี่ยจะเป็นขนาด 20 ml นะคะ จริงๆเนี่ยเขาจะมี 2 ขนาดนะคะ มีขนาดใหญ่กว่านี้ด้วยเนาะ ถ้าใครเคยไปญี่ปุ่นจะรู้ว่าแบรนด์เนี้ยเขามีขายทุกที่ เพราะว่าแบบฮิตมากๆจริงๆนะ เนื้อเขาจะบางเบากลืนเข้าไปกับผิวเลยนะ เวลาที่เราทารองพื้นหรืออะไรทับนะคะ ก็จะไม่ทำให้หน้าลอยหรือว่าไม่ทำให้รองพื้นเปลี่ยนสีด้วยนะ ที่สำคัญตัวนี้นะคะ เขาจะมีเทคโนโลยีนะคะ ที่แบบว่าแตกต่างกับแบรนด์อื่นนะ ก็คือเวลาที่เราโดนความชื้นนะคะ โดนน้ำโดนเหงื่อเนี่ย เขาจะยิ่งเป็นเกราะป้องกันให้ผิวได้ดีมากขึ้นนะคะ เขาจะมีสารบำรุงนะคะ ใส่มามากกว่า 50% นะ ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนนะคะ หรือว่าสารสกัดจากชาเขียวนะ ก็บำรุงด้วยนะคะ แล้วก็กันแดดด้วยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะ แล้วก็เป็นอะไรที่หาซื้อง่ายนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่ต้องหิ้วแล้วนะจ๊ะ ซื้อในไทยก็ราคาพอๆกันนะ มีขายทั้งในวสันต์ EVEANDBOY ใน Boots อะไรอย่างเงี้ย ลองไปหากันดูนะคะ ยิงยาวนะคะ มาถึงชิ้นสุดท้ายกันแล้วนะคะ นั่นก็คือนี่เลยจ้า เป็นแชมพูนะคะ แล้วก็ครีมนวดผมนะคะ ของแบรนด์ซือบากินั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ที่เขามีให้เลือกหลายสูตรนะคะ แต่ว่าลายนี้ที่เขาเพิ่งออกมาใหม่เนี่ยเขาจะเป็น natural line นะสูตรที่แอมถืออยู่นะคะ จะเป็นสูตร moist นะคะ จะเหมาะกับคนที่แบบผมธรรมดานะคะ ไปจนถึงผมแห้งนะสำหรับวันนี้แอมเพิ่งสระมาเมื่อช่วงเช้านะคะ จะสังเกตได้ว่าผมอะไม่ชี้ฟูนะคะ แล้วก็ทิ้งตัวได้ดีนะ จะบอกเลยว่าไม่ได้หนีบไม่ได้ไดนะคะ แค่สระเสร็จใช้ครีมนวดนะคะ แล้วก็เป่าผมธรรมดา ผมก็ออกมาตรงเลย ซึ่งปกติแล้วอะผมเราเป็นคนที่ทำสีผมบ่อย แล้วก็ผมค่อนข้างจะมีเสียบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่มันจะชอบชี้ฟูเวลาที่สระเสร็จนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยใช้แล้วไม่ชี้ฟูนะ ซึ่งเขาเนี่ยจะรวมสารสกัดนะคะ ธรรมชาติ 5 อย่างด้วยกันนะคะ ก็จะมี Royal Jelly นะคะ ซึ่ง Royal Jelly เนี่ยจะเหมือนเป็นอาหารผมนะ ถ้าใครติดตามแอมจะรู้ว่าแอมก็กิน Royal Jelly เช่นกัน มันเป็นอาหารเขาเรียกว่าอะไรอะยาอายุวัฒนะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นอาหารผมด้วยนะคะ แล้วก็มีนะคะเป็นสารสกัดนะคะจากพฤกษาซึ่งช่วยผมเนี่ยชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็มีสารสกัดนะคะจากเปลือกเมล็ดซือบากินั่นเองนะคะ ช่วยผมเนี่ยเงางามนะ อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะ คือผมมันยังจะดูแบบว่าเงางามอยู่นะคะ แล้วก็มีสารสกัดนะคะของโปรตีนถั่วเหลืองด้วยนะทำให้ผมเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีเลมอน citrus นะคะ ซึ่งตัวเลมอน citrus เนี่ยเขาจะช่วยเคลือบเกล็ดผมแอมแนะนำนะคะ ว่าเวลาที่เราใช้แชมพูนะคะ ควรจะใช้คู่กับครีมนวดนะคะ ก็หมักไปด้วยนะ เพราะว่าถ้าไม่ใช้ครีมนวดเนี่ยผมมันก็จะชอบไม่ทิ้งตัวสวยอะไรประมาณนั้นนะเนาะลองไปดูกันนะคะ เพราะว่าแบรนด์นี้ก็มีขายในไทยมาก็นานแล้วนะ แล้วก็เป็นแบรนด์ดังในญี่ปุ่นด้วยนะคะ แต่ว่าสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรที่ใช้แล้วชอบนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนคนไหนที่มีปัญหาผมที่แบบแตกต่างออกไปจริง ๆ เขามีหลายสูตรมากเลยนะคะ ให้เราได้เลือกกันนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะ แล้วก็เห็นหัวเป็นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เนื่องจากหัวของเขาเนี่ยเวลาที่เราใช้เสร็จเราก็แกะออกมานะคะ แล้วก็บิดกลับเข้าไปเหมือนเดิมได้เลยนะคะ ก็เหมาะสำหรับใครที่ชอบเดินทางแล้วรู้สึกว่ากลัวแชมพูมันจะหกมันจะอะไรก็เก็บได้ปกติเลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมีเกินออกมา 5 ชิ้นนิดหน่อยนะคะ แต่ถือว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งที่เรารู้สึกว่าอยากมาพูดถึงนะ แล้วก็แบรนด์ดังจากในญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็เข้ามาในไทยแล้วไม่ต้องไปหิ้วหรือไปอะไรให้ลำบากแล้วเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่แบบมี favorite ของตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้มันดีจังเลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยใช้แล้วแบบมันดีมากอยากให้เราไปลองนะคะก็อยากให้คอมเมนต์เข้ามานะเพราะว่าก็อยากลองอะไรแตกต่างไปบ้างนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูจนจบนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมี Facebook Page นะคะ แล้วก็มี IG แล้วอย่าลืมเข้าไปติดตามกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย